เอาละครับคนดูก็สวัสดีท่านนะครับอยู่ผม SUMMER นะครับหลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไปนานนะครับคนดูวันนี้พี่จะมาสอนลง Blue นะก็จะเป็นตัวที่พี่ใช้มาสักพักก็แหละคนดูเนาะก็จะเป็นตัว Blue 5นะครับแต่เวอร์ชันไหนคนดูก็ต้องไปดูอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้นะครับเอาไว้ที่ Discord นะครับนี่นะครับ Discord ผมเนาะเข้ามาอย่างแรกนะคนดู รับยศหน้ารับยศก่อนนะครับตรงนี้นะกดติ๊กหนึ่งทีปุ๊บมันจะเด้งช่องคนนี้ขึ้นมานะครับ คนดูก็ดูมาก่อนนะครับมันก็จะมีหลายอย่างนะครับมี เวลาผมลงคลิปใหม่ผมก็จะขึ้นตรงนี้นะ
สุ่มไอดีกล้ามทองนะครับราคา 49 บาท ไม่มีเกลือจริงไหม พร้อมปล่อยแล้วนะครับ สุ่มได้เลยนะครับ ได้กล้ามทองชานะครับน้องๆ เข้ามาดูกันเลยครับ มีกล้ามทองจริงด้วยนะครับ คุ้มมากนะครับ รอเติมของนะครับ แล้วก็รีบเข้ามาสุ่มกันเลยนะครับ เว็บนุกเกอร์โซนนะผมนะ รับบริการเติมเพชรนะครับ ผ่าน UID นะครับ มีรหัส Free Fire ขายนะครับคนดูนะ งบน้อยหลักร้อยนะครับผมนะ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เว็บนุกเกอร์โซนนะครับ
ก็จะเจอ root 4นะครับ x86 ตรงนี้ก็ผมมีแจกนะคนดูสามารถมาดูคลิปได้นะครับ วิธีสั่งติดตั้งวิธีปิด Hyper-V นะครับแต่ไม่มีวิธีเปิดนะครับคนดูแล้วก็มานี่นะครับคนดู Blue 53ตัวนี้นะคนดูเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้หน้านี้นะแต่ตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่ายังไม่ได้ลงไฟล์เอาไว้นะครับต้องทำคลิปลงก่อนถึงจะลงไฟล์ให้ดูนะ มาครับคนดูแล้วต่อไปครับกด double click ครับตรงนี้นะแต่ผมจะไม่ ลงจนครบนะคนดูเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะผมจะเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงนะ ตรวจสอบระบบอยู่นะครับปุ๊บขึ้นหน้านี้นะคนดูนะให้ทำการกดติดตั้งมานะครับคนดู แต่ผมมามีอยู่แล้วผมจะไม่ติดตั้งนะครับนี่จะเป็นเวอร์ชัน 5.13.0.1074 นะครับคนดูผมปิดไปก่อนนะ คือผมมีอยู่แล้วนะคนดูวันนี้ก็คือวันนี้อาจจะมาไวๆไปไวๆนะครับคลิปอาจจะไม่เกิน10นาที P64 นะคนดูใครติดตั้งแล้วเป็น N32 นะครับย้ำใครที่ติดตั้งแล้วเป็น N32 นะกดตรงขวามือตรงนี้ครับ นี่ตรงแถบนี้ ย้ำนะตอนนี้ของพี่เป็น P64 นะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูก่อนนี่นะเดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูนะครับตรงนี้นะ P64 เนาะ คนไหนเป็น N32 อันนี้ผมไม่รู้ว่าตอนที่ผมติดตั้งรอบแรกมันเป็นอะไรผมว่าน่าจะเป็น N32 นี่ อันนี้เป็น P64 เนาะขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างให้อีกตัวนึงแล้วกัน เริ่ม <coughs> กดที่หน้าเปล่าตรงนี้นะ interface เปล่านะครับเลือกเป็น P64 ตรงนี้หรือว่า Pi64 นะครับที่คนเขาเรียกกันบ่อยๆเนาะกดตรงนี้ครับ หลังนั้นกดถัดไปครับคนดูถัดไปแล้วก็อันนี้ก็ปรับเลยก็ได้หรือไม่ปรับก็ได้นะครับคนดู เราคนไหนที่มันเป็น ไอตัวที่มันเป็นN32 นะครับคนดูนะ เดี๋ยวผมปรับคร่าวๆแล้วกันนะตรงนี้ก็เลือก F ไปถกอันนี้ไปนะตรงนี้ก็เลือกเป็น1080แล้วกันนะครับหน่วยความจำประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะเล่นเท่าไหร่เราก็ปรับไปก่อนนะครับ แล้วกดสร้างไปครับคนดูคนดูพอคนดูสร้างแล้วเนาะได้ตัว P64 มาแล้วใช่คนดูนะคนดูก็ให้กดเข้าตัว P64 เลยนะครับแล้วก็ให้ทำการลบตัวที่มันเป็น N32 นะคนดูถ้าสมมุติว่ามันเป็น N32 นะ ให้ลบไปเลยนะคนดูกดตรงนี้นะครับกดตรงลบตรงนี้ไปเลยนะแต่ผมจะไม่กดนะอันนี้ผมจะทดลองให้ดูนะนี่เห็นปะก็จะเป็น P64 เรียบร้อยก็สามารถไปลองสร้างกันได้รอบนี้ผมจะไม่มาสอนรู้นะครับคนดูผมพอดีผมรู้ไปแล้วผมขี้เกียจลบลงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับคนดูก็แบบนี้นะ6ข้อ แรม8นะครับประสิทธิภาพเฟรมเปิดเต็มนะครับจอแสดงผลก็ Full HD นะครับ DPI Blue ก็320เมาส์ก็ใช้ของมันไป กราฟิก ตรงนี้นะครับคนดู แนะนำตรงนี้ให้เปิดแค่ auto กับซอฟต์แวร์ถ้าเปิด Open หรือ Direct นะครับ ไม่นั้นภาพมันจะเป็นเงาๆนะครับ ขอบดำๆนะครับคนดู ให้เปิดแค่ซอฟต์แวร์กับ auto เท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็น OpenGL เท่านั้นนะครับ Graphic Render ตรงนี้เลือกเป็น OpenGL นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับคุณดูนี่ ตรงนี้นะครับ ของใครที่มันเปิดไม่ได้ ตรงนี้เปิดแล้วมันชอบขึ้นสีเหลืองๆตรงนี้นะคนดูก็ไม่ต้องตกใจนะ มันจะบอกว่านะครับ ถ้าเปิดฮาร์ดแวร์ไม่ได้ มันจะโยนให้ในส่วนของซอฟต์แวร์ทำงานแทนนะครับ หรือไม่ก็ปิดเลยก็ได้นะ มันจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับคุณดูนะ การ์ดจอก็อย่าลืมมาติ๊กด้วยนะครับคุณดูของผมก็เป็น GTX 1650 Ti นะครับ ต่อไปพวกนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ไปเรื่อยๆครับ <coughs> ในส่วนหน้านี้ผมก็จะปิดเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่อนุญาตตรงนี้กับปลดล็อก cursor เมาส์ตรงนี้นะเท่านั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากที่เหลือก็ปิดหมดเลย รุ่นมือถือก็ใช้เป็น ASUS ROG 2 นะครับ ไม่ได้ใช้พวกสร้างโปรไฟล์เองนะ แต่ของใครที่ frame lock ก็ลองไปหาสร้างโปรไฟล์เองก็ได้นะครับ ก็จะเป็นตัว 5.13.0.107.4 นะครับ เป็น Pi 14 นะครับ คุณดูหรือไม่ก็ P14 ที่ผมเรียกบ่อยๆเนาะ ต่อไปเราก็จะพาไปดูในตัวเกมนะว่าจะประมาณไหนนะ ในตัวเกมก็จะประมาณนี้นะคนดูแผ่นนี้ก็เฟรมอาจจะน้อยๆหน่อยนะครับ เพราะมันมีแสงออโรลงออโรราเอฟเฟกต์เยอะหน้าล็อบบี้ก็น้อยแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ วิธีเช็คว่าเครื่องเราเฟรมมันขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็กดที่ตั้งค่านะครับคนดูเห็นว่าเฟรมก็จะประมาณเนี้ย240นะครับ ถ้าแบบนี้ผมว่าถือว่าเป็นคอมที่สเปคกลางๆนะครับ ค่อนข้างต่ำนิดนึงเนาะอะไรประมาณนี้ก็พอเล่นได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าโซนหรือว่าเข้ามาป่าดิ <coughs> เดี๋ยวผมจะพาเข้าโซนแล้วกันไหมเราจะไม่รอบนี้เราจะไม่ยิงกับใครนะครับ เราจะไปอยู่ในหน้าโซนเฉยๆนะ มา จะประมาณนี้นะครับ กราฟิกก็เปิดถามเปิดประมาณไหนเมื่อกี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะ อันนี้เปิดหมดเปล่าวะ น่าจะเปิดหมดปะ ถ้าจำไม่ผิด เฟรมก็ประมาณนี้เราคนดู patch ใหม่นะครับ ใครที่คอมไม่ค่อยแรงก็ทำใจหน่อยนะคนดูนะ นี่ประมาณนี้เลย อันนี้ สำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้ตั้งค่าก็อย่าลืมไปตั้งกันเด้อ Discord ผมเนาะ Discord นะครับ ไปที่ตั้งค่าบูเลื่อนนะครับ เลื่อนไปข้างบนนะ <coughs> ผมจะพาตั้งแต่ดูแรกแล้วกันนะ นี่นะครับ6 core 8 thread นะครับ นี่ไม่ใช่6 core 8 thread 6 CPU 6 core นะครับแรม8นะครับ นี่ประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ก็ปรับสุดไปเลยคนดูไม่ต้องปรับ 90 นะ อันนี้ผมปรับไว้สำหรับคนไหนที่คอมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเฟรมยิ่งพุ่ง CPU ทำงานหนักนะครับ หน้าแสดงผลก็เหมือนกันเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ กราฟิกนะครับ ก็แบบเมื่อกี้เลยนะครับ ไปครับ อันนี้ก็แบบเมื่อกี้เลยที่ผมเปิดให้ดูนะครับ มีเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่อันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็บูสีตรงนี้ใครจะดูบูสีก็มาดูได้นะครับตั้งค่าเมาส์นะครับ นี่นะครับ search ไปตรง Windows ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ว่า นี่เลย แป้งการควบคุมเมาส์ก็ได้แล้วก็ไปหาไอ้คำนี้มาแล้วหาวิธีเปิดมานะคนดูผมจะเปิดให้ดูนะผมขี้เกียจ แล้วก็ไปติ๊กตรงนี้ออกนะคนดูติ๊กตรงนี้ออกนะครับ นี่ เรียกเสร็จปุ๊บกดโอเคครับแล้วมันจะนิดนึงนะคุณดูแล้วก็หน้านี้ผมก็ปรับประมาณนี้นะเป็นค่ามาตรฐานมันไม่ได้ปรับอะไรเพิ่ม แล้วก็ส่วนแบตเตอรี่ก็อย่าลืมมาปรับด้วยนะครับเป็น High Performance นะครับคุณดู ในส่วนของ Windows ตรงนี้นะครับก็อย่าลืมมาปรับนะครับเปิดนู่นเปิดนี่ให้เรียบร้อยนะครับคุณดูนะ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น NVIDIA Control Panel นะครับก็จะเปิดตรงขวามือตรงนี้ อยู่ไหนวะเนี่ย เริ่มไปที่ NVIDIA Control Panel นะครับกดเข้าไป ขึ้นหน้านี้มานะครับตรงนี้ผมก็ปรับเป็น Full Performance นะใครเร่งประสิทธิภาพก็ปรับเป็น Full Performance ไปนะครับคุณดูนะเดี๋ยวผมจะเลือก Manager 3D Setting ก่อนนะครับเลือกไปที่โปรแกรม Setting นะครับคนดูหลังจากนั้นนะครับถ้าคนไหนหา BlueStacks ไม่เจออันนี้ยังเป็น Blue 4อยู่นะเดี๋ยวผมจะเลือกหา BlueStacks ก่อน สมมุติ BlueStacks ไม่ขึ้นนะครับอันนี้มันขึ้นนะแต่สมมุติว่ามันไม่ขึ้นนะครับให้กดตรง Add ตรงนี้นะครับ กดเลือกที่ Add นะครับ หลังจากนั้นนะครับเลือกหา BlueStacks นะครับแล้วก็ส่องดูว่าใช่หรือเปล่าวะ HD Player นะครับอ๋อใช่ผมก็กดไปตอนแรกมันจะเลือกไม่ได้นะคนดูให้เรากดมาเลือกเป็น Performance Nvidia นะครับตรงนี้นะ Processor ป่ะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแล้วก็มาปรับประมาณนี้นะคนดูนี่เลย ตรงนี้ถ้าใครคอมแรงก็ปรับเป็น Ultra ไปนะคนดู นี่ ปรับ Ultra ไปเลยมันจะทำให้แบบ ภาพเรา smooth ขึ้นนะแล้วก็แต่มันจะกิน CPU เรานิดไม่นิดแหละถ้าคอมไม่แรงก็กินเยอะ นี่แหละประมาณนี้ โอ้ผมตัวนี้ผมไม่ได้ไปปรับอ่ะ เป็น performance นะครับอันนี้ นี่ครับตรงนี้เป็น performance นะครับ แล้วก็ตรงการ์ดจอก็จะประมาณนี้นะครับเป็น NVIDIA นะครับแล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็นี้เป็นจอของนะคนดูใครเปิดก็ได้นะครับคนดูมันจะยิ่งลื่นขึ้นนะ ก็จะประมาณนี้ปิด VSync ไปจบแค่นี้กด apply รอมันสักครู่นะคนดูเพราะว่าโปรแกรมนี้มันโปรแกรมนานละมันอาจจะทำให้แบบ ช้านิดนึง โอเคจออาจจะมีกระพริบนิดนึงนะคนดูแล้วนี่มันเนี่ยพอปรับแล้วมันเป็นอันที่อันกลางอยู่แล้วถ้าปรับเป็นล่างแล้วกด apply เหมือนเดิมครับอย่าลืมเลือกเป็น performance นะครับคนดูนะแต่คนไหนอยากภาพสวยๆก็ปรับเป็น ขวามือก็ได้ครับ หลังนั้นก็เสร็จแล้วครับคนดูไม่มีแล้วละถ้ากดกากบาทไปเลยแค่นี้ นะครับ สำหรับคนไหนที่เฮ้ยพี่ครับมันไม่ smooth อย่างนู้นอย่างนี้อันนี้บอกก่อนนะเป็นโปรแกรมจำลองนะคุณดูมันไม่ได้ smooth ร้อยนะ ยิ่ง patch ใหม่ๆมานี่คือแบบเหนื่อยนะอันนี้ผมไม่ได้เปิด DPI เมาส์นะคนดู ยิงยากนะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอจบนะครับการสอนลงบูเป็นเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซัมเมอร์นะครับดูแล้วก็ฝากเข้า Discord มันเยอะๆนะครับคนดูนะใครไม่มีอะไรก็สอบถามมาได้นะไม่จำเป็นต้องพี่ตอบตลอดนะคนดูอาจจะเป็นคนดูที่เคยมีปัญหามาแล้วเขาก็ตอบนะคล้ายๆเป็นศูนย์รวมของคนที่มีปัญหากับบูนะก็สามารถถามกันได้นะครับบางทีพี่ก็อาจจะไม่ได้ว่าง24ชั่วโมงมาตอบนะบางทีคนดู ถามมาตอนตี 3ตี 1ตี 2ตี 4ใครจะอยู่น้องเขาหลับกันหมดแล้ว <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอจบไปนี้นะครับขอบคุณรอบที่2แล้ว ใครชอบลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe SUMMER Gamer นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าคลิปนี้มาเดี๋ยวพี่จะมาลงให้ดูใหม่นะครับดูนะบ๊ายบายครับ See you again นะผม ก็ลองมาโหลดกันได้นะครับคนดูเจอกันครับ See you again ครับ